สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ ลุยแรงล้านเหมือนเดิมครับ ยังไม่ขึ้นล้านสองครับ จริงๆขึ้นมาแสนล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแล้วนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาล่วงมาล้านหนึ่งเหมือนเดิมครับ อันนี้หัวร้อนจัดเลย โอเค นี่ก็ขึ้นมาล้านหนึ่งสามห้านะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า กดค้นหาก่อนนะครับ แรงล้านในเกมโคตรจะตึงชนะหนึ่งศูนย์สองศูนย์ก็คือถือว่ายากแล้วนะ โอเค เจอใครครับ โอเค เจอร้านแต้มเขาน้อยกว่าเรานะครับ แต่ แต่หน้าเขาน่าจะดีกว่าโลโก้เขาสวยนะ ทีมอะไรวะเนี่ย สวยจัดเลย โอเค
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
โอเคเจอในเกมครับ มาในชุดแดงครับ เราโอ้ โหยู เซเขามียู
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
เซนะครับยูเซ โคตรโหดเลยโกงที่ หาย เรามาสี่สามสาม ครับตัวอิน ดี้ครับงบ
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
น้อยครับ
It's Al Wehda,
เหมือนเขาจะปิง แดงๆนะครับ
and they take on F C S B.
เขา เคลียร์กันครับ
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
มานี่ เอ้ย
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
เอา จาซินโย หลุดครับ ฟัน ได้เข้าไป บัง อุ้ย
What more could you ask for?
ไอชิโค บังไว้ ให้เขาม้วนไปครับ ม้วนไปดิ
Now, options are plenty.
ม้วนไปดิ ให้เขาม้วนไปครับ
Modric.
คุมพื้นที่เหมือนเดิมครับ ล้ำ หน้าไม่ล้ำด้วย
Now with Mane.
เปิดมาติดฟันได้สวย
A very timely interception.
ไอชิโค กุลิต จ่ายยาวๆอัปเป้อัปเป้อัปเป้มอง ให้ดินาตาเล่เหมือนเดิม
Antonio Di Natale.
ยกดีกว่า ยกแล้ว
Promising pass.
ยกแล้วซ้ายโล่งนะครับ
Mbappe.
ยกอีกทีเอฟเป้ยกโอ้โหติดเฟอร์ดินานด์นะ เขาได้คืนครับโมดิตคืนมาจาซินโย
Modric.
โมดิตอีกทีนึงจาซินโยโอ้เขาไหลให้ใครเนี่ย
Jairzinho. And Neymar.
วันไหนเราบังไว้ก่อนเนมาเจอเนมาบังทางไว้ครับจ้องไว้จ้องไว้ครับ ไม่ต้องอย่าพวดนะครับอย่าพวดนะ อย่าพวดอย่าพวด อย่าพวดนะบังทางว่านี่จ่ายติดไม่ติดอีกจาซินโยสวยฟันได
Excellent defending.
คืนหลังมาก่อนเฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์จ่ายมากุลิต
Ruud Gullit.
บัปเป้คืนมากุลิต
Mbappe.
ทีนาตันเล่
Di Natale.
เบอร์บิงแฮม ทีนาตันเล่ชิงค่อยๆชิงครับ โอ้โหลงอยู่ซัดเลยไม่เข้าก็ซัด
Good-looking sequence.
เลย
Brilliant save.
ฟันเดอร์ซาตัวนี้โคตรเหนียวนะเหมือนบัฟใหม่หรือเปล่ามันเหนียวผิดปกตินะ เปิดฟันไดโขก
And there it
เรียบร้อย หายครับขึ้นหนึ่งหนึ่งนี้
is, the breakthrough. That will do nicely.
อย่างสวย นำเร็วครับหนึ่ง ศูนย์
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
ไอซิโคเปิดอย่างโค้งเลย โค้งมากระโดด
Just invited someone to attack it, and then what a great finish as well.
โขกไม่มีใคร ขึ้น ก็ เรียบร้อยครับ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โอเคเรานำเร็วครับหนึ่ง ศูนย์ครึ่งชั่วโมงแรก
It's a great goal.
ไม่ต้องเรียกครับ
And back underway, one nil it is.
ตัวเขาแบบผิวๆทั้งนั้นเลย ครับ สีด้านหน้าสวย เบรนาโด เดี๋ยวบล็อกเกอร์คืนก่อนเบอร์วิ่ง ดีนาตาเล่โอ้
Di Natale.
ชนกระเด็นเลย
Perfect challenge.
ผมรอหน้าโดอ้วนอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาโดอ้วนมา อันนี้ก็ใช้ดีนาตาเล่อุ้ยจันโยหยุด
Jairzinho. This could square the game.
เรียบร้อยก็บอกสวยนาบาเซฟได้ครับ
Navas, outrageous save.
ออกข้างออกข้างสวย
It is to be a throw-in.
นี่ครับ เขาจะทุ่มนะครับ อ๋อ ไม่มีไม่มีเพื่อนมาเอา ยืนกำบอลอยู่อย่างนั้น อ๋อไม่มีเพื่อนมาครับ เสร็จเลย อย่างนี้ก็เสร็จ
Good pressure high up the pitch.
โจรครับ ไปแน่นอน ค่อยๆเคาะบักไว้ดิเบอร์มิงแฮม โอเคเบอร์นาโด
Silva.
ดินาตาเล่ขวาหลุดแล้ว ขวาโล่งอยู่นะ จ่ายเบอร์นาโดดีกว่า
Bernardo Silva.
เบอร์นาโดล็อกมาดินาตาเล่
Di Natale.
โอ้โหโดนชนกระเด็น ไง
Wonderful tackle. That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
ฟ้าครับ กูลิด ปั่นโค้งๆหน่อยแล้วกัน ปั่นโค้งๆชน
And the post denied him.
เข่าดัง ชนชนเสาดังป้งเลยครับโอ้โหไม่
Smuggled away.
เข้าได้ไงวะ
And so it is, the first half story has been written.
โอ้ ยแล้วจบ สองศูนย์ นี่สวยนะครึ่งแรกจบ สองศูนย์ นะ
Racism will not be tolerated in any
โอ้โห เกมจะ
and offenders will be removed from the stadium and may face
โอเค เริ่มกันใหม่ครึ่งหลังนะ จันเล่
Well, they've got things going
prosecution.
เรโดกุลิต
again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
เขาเปิด เกมบุกแล้วนะครับเนี่ย เริ่มวิ่งไล่เราแล้วเอ็มบัปเป้ จันเล่เราค่อยๆเคาะหาช่องครับ สวยเบอร์มิงแฮม
And Bellingham.
ลูดลูดโอ้โหไม่ไม่จุดโทษ
Di Natale! Oh, a stellar piece of defending.
อาจารย์ไม่ให้จุดโทษได้ไงเนี่ยลูกเนี่ยโอ้ย อาจารย์
Looking for Mane.
โอ้โหเขาเปิดข้ามอ่ะโอ้โหมาเนี่ยสวยเลยวอลเกอร์บีบไว้
It's Mane getting forward effectively.
ชนชน วก ชนมาดิมาเนี่ยมาดิ มาดิ ยูเซยูเซต้องระวังนะยิงไกลยิงอย่างคมเลยโกงที่หายตัวเนี้ยยูเซอ่ะคุมไหมครับ
Eusebio. Plenty of support here.
ไล่ตัวหนึ่ง ครับ บังทางตัวหนึ่ง ไอ้กูริเซสฮาจี้
Hadji.
เหรอเซส
Well, he stopped them in their tracks.
เบรโดคืนดินาตาเล่ ไปครับเบอร์มิ งแฮมเอ็มบัปเป้
And so thirty minutes left for play in this one.
ดินาตาเล่ชิงครับเบอร์มิงแฮมอีกทีนึงเอ็มบัปเป้ คืนมาเบรโด ต่อมาให้กุลิต
Bernardo Silva.
กุลิต
Ruud Gullit.
กุลิตมองโอ้โดนดึงเอาไม่ฝ่าวอีกโอ้เขาไม่กุลิตหัวแดงแล้วครับ
Neymar.
โอ้โหเขาสวนมาครับจาตินโย
Jairzinho.
เอซิโกบังทางแล้วใครครับยูเซียอย่าปล่อยให้ยูเซ ล็อกแล้วหายอย่างเดียวนะบังทางครับไม่เข้าพวดครับ
Moving forward effectively.
หาทางมันเอซิโก บังทางอุ้ยเขาโล่งอยู่นะ
Working away patiently, looking for an opening.
โอ้แมนนี่โอ้ โห โดนยิงอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
And Sadio Mane finishes with aplomb.
โอ้ ย เนี่ย
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
ท่าอะไรยิงท่า ยิง ไม่ สมจริง ยิงท่าอะไรวะเนี่ย
So athletic.
โอเค
That's a dynamic strike.
มีเวลาอยู่ครับ
So back underway.
ผมไม่เปลี่ยนตัว ด้วยครับ
One goal apiece here.
ไม่มีเวลาเปลี่ยนตัวไม่ได้ตั้งค่าอัตโนมัติมานะครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มองนี่นะตอนนี้
Di Natale.
เข้าไหมเข้าไหมโยกโยกยิงโอ้โหพนัสซาม
Di Natale!
ยังเซฟได้อีก
Goalkeeper getting in the way. Superb save.
เตะ มุมครับลุ้นจะเตะมุมอย่างเดียวครับ
And now a corner. Can they take advantage of it?
กุลีโคกเบรโด
And clears the danger.
หมุนซ้ายหมุนซ้ายง้างยิงหายครับอุ้ยกระตุกแหลกนิดนึงครับ
Giving it a try. Stage of the game,
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมาเต้นหุ่นยนต์โชว์
be decisive.
ตึ๊บตึ๊บ
And just look at their supporters.
ตึ๊บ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  เบร ถ้าโล่งๆอย่างนี้เบรโดนี่หายครับ
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
หาย ยิงไกลอย่างคมมาเบรโด
The keeper was never going to save it.
ของดีราคา
What a good goal that is.
ถูกนะครับ
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
ตัวเราเสียเปรียบนะเขา งบเยอะเรา งบน้อยนะนี่ วอลเกอร์ ผมไหมครับนำสองหนึ่งแล้วเหลือ อยู่หกนาที
There might very well be late excitement.
โอ้โหฟรีนาผมยัง แดงอะดูกองโดนกองหน้าเขา
Five minutes left, and the margin just one.
เผาหมดเลย สวยเบอร์โด ดีนาตาเล่ลงขวาลง
Di Natale.
ง้างมาเบอร์โดเบอร์โด
Silva.
ชากระชากเสาสองเสาสองว่างเปิ
And Bernardo Silva has it.
ดมงโอ้โหยังมงเซฟได้อีก
Surely! Oh, tremendous header that time,
เราน่าจะหมดเวลานะ
but the goalkeeper was there.
ครับ
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
ชิโกเปิดไปโค้งๆ ไป อีกลูกนึง กลิด มาเลซาเขารับเจ็ดมือครับ
The attack showed promise, but easy work for the keeper in the end.
เปิดมาก็หมด เวลาครับ
And so the final whistle here.
แต้มชิวๆครับโอ้ โห
The visitors come out on top, Stuart.
กอง หน้าสุนกองหน้าเขา อย่างดีนะซ้ายขวาหน้ากลาง
Well, Derek, it was a tight game. Both sides had their moments and chances, but overall, they just about shaded it.
น่ากลัวทุกตัวครับ ปล่อยให้ยิงไม่ได้
A well-earned victory.
ดีนะเรายังเฉือนชนะเขาได้ แต่อาจารย์ก็ไม่ให้จุดโทษลูกนั้นน่าได้จุดโทษชิบหายเลย ดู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 เปอร์เซ็นต์ เราครองบอลน้อยครับเน้นจบสกอร์ครับเจ็ดครั้งครับเข้ากรอบหกลูกเขาครองบอลเยอะ โอเคขึ้นหนึ่งแสนสี่สี่หมื่นหนึ่งพันแล้วนะครับ โอ้โหเกมอย่างตึงเลยครับ ช่วงนี้ก็ผมรอโดอ้วนครับเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับโดอ้วนมาแน่นอนครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ